เก่งบ่พี่น้อง ตำด้วยความตั้งใจ สวัสดีครับโอ้มื้อนี้ไฟก็ขาดพี่น้องเฮ้ย ไฟก็ขาดมื้อนี้ก็เลยอยากมึนๆแหน่เด้อพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดกินแล้วบ่แม่ เฮ็ดทำเมนูอะไรครับ
แกงแกง
แกงคือเก่าพี่น้องเลย แกงหน่อไม้
ตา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 
ลูกใครก็เล่นทาน
แต่ว่า
เลอะหมด
เขาจะมาหือดัก
พี่น้องทำไม จืดไปนี่
จักแล้วถือมาถือแกงนะปวดแต่หึงอ่ะ
เพิ่นว่าเอาแป้งนัวเกลือใส่มันจะจืดไว้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เอาปุ้ยโคกเพิ่นก่อนซ่อนโคกเพิ่นเนี่ยเนาะ มื้อนี้เฮ็ดแต่เว้นแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีไฟ <laughs> ไฟข้างเฮียนมันก็บ่งามคือไฟหลอดอยู่นี่เด้ นี่ปลั๊กมันขาด มื้อนี้ต้องต่อซะแล้ว สากับโคกเหรียญใหม่เลยว่ะ เออ <laughs> จะร้องเพลงบ่ <laughs> เพิ่นอยากขี่มอไซค์ได้ลูกข่อยพี่น้องพอไปเปลี่ยนนางก็เยลิลลี่เพิ่นบ่ได้ไปนำเมื่อกี้เพิ่นศูนย์
เอาแรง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 
แห้งแห้ง
แรงกว่านี้อีก โอ้เมื่อย
<laughs> เมื่อย
ตามฉันนี่ค่ะเมื่อย
เออ เมื่อยแน่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัย เทน้ำยานางใส่แล้ว นี่บรรยากาศดีมาก อันนั้นก็กวนแม่เคียบหน่อย อยากเห็นน้ำแม่ มันมีไฟแสงสีกับที่บ่งามปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยากไฟขาด ไฟหลอดเทียงหน้าขาด มาเด้อคนน้อยไปเล่นอย่างคนน้อยนะ เจ้าใส่ยังไงเนี่ย
ใส่เห็ด
อืม ใส่เห็ด ให้กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้อง ลินลี่มันก็ให้น้ำ ใส่ปลาแดก แกงหน่อไม้กินกัน
ปลาแดกอันนี้ค่ะตั้งบ่มีหนอนเลย
บ่
ตั้งเขาเห็ดอะไรจังบ่มีหนอน
ถ้าปลาแดกของแท้ต้องมีหนอนนะ
นี่ก็ของแท้ มันสะอาด
แต่ว่าเขาว่าปลาแดกมีหนอนมันแสบบ้านเรา
นัวนัวล่ะ แซ่บ
เมนูแกงหน่อไม้นี่ก็ มันก็สุดยอดนะพี่น้องเลย ไอ้หน้าตา แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยผักขากะเพิ่นซื้อมาเพิ่นบ่เอาได้อันซื้อนะ เพิ่นแปรตัดเอาของเพิ่นสดๆจากต้นเลยเด้พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ที่ไปตัดมาจากต้นสดๆนะ
ใช่เลย แล้วแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้อาหารแลง แซ่บคือเก่า อันนี้ก็ปลาทูย่างพี่น้องค่ะ ปลาทู นี่ก็อันนี้เขาเอิ้นยังก็หมูยอ แกงหน่อไม้ คนละถ้วยเลยมาเด้อพี่น้องเด้ออาหารแลงเฮา
เอาพี่น้องบัด
มาพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ตักคนละถ้วยคนละถ้วยไปเลยทำไมแย่งกัน เห็นอะไรกันเห็น
แค่บ่แม่
อาหารแลง
อืม
อืม
อืมพี่น้องเนาะ เอาบุญมันเนาะ เดี๋ยวอีกเด้อครับพี่น้อง
เปิดแอร์ปะ
บ่ อืมแจ่มเนาะ พี่น้องสุดยอดเลย ให้ตีอันนี้ครับของสั่น
จ้า
อืมอืม
มากินข้าวเจ้า
อืม งามมากจริงเขาเจ้า อืม
เอาหลายบอ
อืม
เอาหลายไหม
ครับ
เอาเจ้า
อืม
เอาหลายลูก อืม พอบอ
อ่าพ่อแล้วก็ครับเหลือหน้าตาเองก็ได้ขอบคุณครับ
อืม
อืม
กวางดิ
อืม เอา คนละถ้วยเลยแกงมาใหม่ของทางด่วน
ยังไม่ได้แย่งกัน จากตรงกับตรงเห็นแล้วก็เห็น
อืม
สวัสดีเด้อจ้า ข้าวแลงน้ำกัน
อืม
อืม
มึงเขาแล้วออกไปเอายาเด้อ
เป็นกล่องยาบอก
ยาเบาเผ็ดหนังยาแก้โรคเก่า
ได้ไหม
อยู่ร้านค้าคนให้เขาไว้ร้านค้า
อืม
เขาบ่ฮู้จักเฮือนเขาเลยขี้ข้านบอกให้เขาถิ่มไว้หันก็โอนจ่ายเอาเงินนะ
อืม
ผ่อนบ่
อืมของเรา
เขาโทรมาแต่ก็บ่รับสายเขาจะคอยโทรกลับไปนะ
เดี๋ยวเราโทษครับคุณตลาด มาเห็ดนี่ยังวุ่นไม่หอมปลาขาวก็ได้แม่
อืมมันมาได้แซ่บ
หืม
น้ำไม่ไหลยำนี่มันแซ่บ
เนี่ยถูก
อืม ไปลูก หมูยอ เอาไว้แต่หนาเจ้าของมันก็ถือได้แล้วนั่นเนี่ยไว้แต่หนาเจ้าของ จะกินกับเหงื่อรส หวงกิน ปลาก็ไว้หน้าตัวเองอันนี้ก็ไว้หน้าตัวเองโอ้ยไปเถอะ อืมประเคนให้
ตักให้เนาะ
อืม กับอันคอมเมนต์อีหยังก่อน ลงนะลงว่าให้คนอันเอาความคิดเห็นสิ ว่าคอยนะเรื่องลูกแบบใดสิ ฉันกล้าเนาะอือฮะ ให้ เอฟ ซี ออกมาความอัน อันหาความคิดเห็นจาก เอฟ ซี สิ ว่าคอยเลี้ยงลูกแบบใดสิพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยงแบบใดมันก็เรื่องของข่อยมันเป็นเรื่องของเจ้า คะแนนเจ้าเลี้ยงลูกจะดีนะก็ดีใจนำ อย่ามาก้าวก่ายครอบครัวคนอื่นเขา เขาไปจะคอเจ้ากิน สิบอกให้เจ้าเด้อ คิดว่าตัวเองเป็นไผ่ คิดว่าตัวเองหายิ่งใหญ่มาจะใส่ มีอำนาจสำใด จังสิมาคอมเมนต์ให้ ให้ เอฟ ซี ออกความคิดเห็น ดีบ่ดีมันก็เรื่องของเขามันบ่ถือใจมึงก็หนีแค่นั้นแหละ อืม การเลี้ยงลูกของข่อยมันสิให้ถือใจมึงมันก็บ่แม่นเด้อการเลี้ยงลูกของข่อยนะ อืม กูบ่ได้เอาขี้มันกินก็แล้วกัน คิดว่าเจ้าของเป็นผู้ใด ต้องสิมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขา แต่หนักกะโตเจ้าของเองเขายังบ่ยุ่ง คนที่มักยุ่งเรื่องชาวบ้านมันเสือกนี่นักพี่น้องค่ะจะเป็นมันสันดานพอดีข่อยว่านะ คือจังซี่ละ เฮาให้กินแต่เฮาคือจังซี่ละก็มาเว้าให้เฮา อืม พวกกูบ่แม่นพระอิฐพระปูนสิมารองรับอารมณ์พวกมึง สิไปขากันแกงกันทางใดก็เรื่องของสูและครอบครัวสู แต่อย่ามายุ่งกับครอบครัวกู กูมันบ่ดีพ่อสูก็อย่ามายุ่ง สูคนดีสูก็ไปโลด ไปทางใดก็ไป ครอบครัวกูก็เลี้ยงกันได้สำนี่แหละแกงหน่อไม้ปิ้งปลานี่แหละตำบักหุ่งนี่แหละ
อืม
อืม
มื้ออื่นพวกพี่น้องเด้อ
สิไปให้ถือใจคนทั้งโลกมันเป็นไปบ่ได้หรอก
เอ้ยเป็นความบ้าเนาะ
ไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ดอกว่ากูเลี้ยงลูกบ่ดี กูเลี้ยงลูกแบบใด เฮ็ดแบบนั้นน่ะเฮ็ดไปแบบนั้นน่ะสิได้หยังล่ะผลตอบแทนกลับมาได้หยัง ได้สะใจคนเว้าใส่กูว่าซั่นซะ ทุกวันนี้จิตใจกูน่ะมันบ่ มันบ่คือเก่าจ้ะ มาแบบไหนกูก็ไปแบบนั้นเลยตอนนี้น่ะ สบายสบายไม่ได้ซีเรียส คือร้านมาอยู่นั่นมันจะใส่เวียกใส่งาน บ่แม่นสิมาใส่นอนอยู่ละล่ะ บ่แม่นกินละนอนน่ะบ่ได้ถ้ากินละนอนน่ะไปอยู่หม้องอื่นเลย อืม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า รอยกัน ถ้าผู้ใดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่งกินนอนกินก็เอาตามที่สบายใจครอบครัวสุมเจ้า แต่ครอบครัวข่อยอยู่ไสข่อยก็ใส่เบิดอยู่ลาวก็ใส่อยู่พี่ก็ใส่ มันเป็นเรื่องธรรมดา ว่ามันสิใส่ไปบีบแบกอิฐแบกปูน ใส่ล่างถ้วยล่างชามหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกับหนึ่งกินเจ้าของเอง
อืม
มีร้านก็ใส่ร้านจะหน่อยลูกใหญ่จะหน่อยเนี่ยมาหน้าใหญ่พอรู้เรื่องแล้วก็ใส่มาหน้าแต่ใช้ในสิ่งที่เขาทำได้
อืม
ว่ามันสิไปใส่เกินกว่าแรงใส่เกินกว่าเหตุ
เบิดพอดี
เฮ็ดหยังสิมาให้ถูกใจซุมเจ้ามันเป็นไปบ่ได้ อืม ไม่หยัง
จะเอาไปกินเอาไปอิ่มอยู่ของ
ผมพอดีกินไง
เฮ้ยคนเหนียวเต็มกล่อง
เออ ยังเหนียวอยู่
เอาพี่น้องสำหรับที่นี่ไว้ซ้ำนี้เนาะ
อืม
เอาไว้ชิมหน่อยครับ
ลาไปก่อนค่ะพี่น้อง